ตัวไหน
อันนี้ father คนไหน father ไหนชี้สิรูปไหนคือ father
อันนี้
ไม่ใช่ คนไหน father นั่นแหละ
อันนี้
เอาโยงไป โยงไปหา father mother อันนี้ mother คนไหน
มันก็
mother ชี้สิ
นี้
ลากไป อันนี้ brother
มันก็
คนไหน brother
อันนี้
โยงไปเลย
นี่ซดได้ใช่ไหม
ครับ อันนี้ sister คนไหนคือ sister
นี้
โยงไปเลยจ้ะ
ดูตะโบสบาย
ครับ